แล้วคุณ3.5 ดาวครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ทำไมไม่ต่อสัญญาครับ เป็นเรื่องข้างในครับ ก็เลยไม่ต่อ
รับแอดหน่อยครับนิด
มีเพื่อนเราไม่ใช่หรอ รับแอดอะไรอะอะไรคือรับแอดอีกอะ เพื่อนกินกะเพราครับ เวลาพี่จับโทรศัพท์ทำไมโทรศัพท์ดูจิ๋วมันจิ๋วอยู่แล้วครับโทรศัพท์มันเครื่องเล็กครับนิดเดียวเองครับ ไม่มีใช่หรอ ไม่รู้แล้วอ่ะทั้งนั้นอ่ะ ถ้าจะให้รับเอกก็นี่แหละครับก็ไอ้นี่ไงก็ส่งดาวไงไม่ก็กด support ทำไมเลือกมาอีโวอะครับมันเป็นเหตุผลส่วนตัวผมครับ ขอไม่บอกนะ ใช้โฟนอะไรมันเล็กเหรอไอโฟน13ธรรมดาครับใช่ครับมันเล็กครับเล็กมาก LG แพงไหมไม่น่าจะเท่า iPhone นี่แหละ แต่น่าจะเอาไว้เล่นเกมโดยเฉพาะไงโทรศัพท์มันเอาไว้เล่นเกมโดยเฉพาะน่าจะดีกว่า iPhone แต่ได้ผมเล่น13อยู่นะครับพี่มี13กับ13 Pro ใช่ครับ จำกันได้ป่ะเปลี่ยนโปรไฟล์ลืมเลยอ่ะเปลี่ยนโปรไฟล์ปุ๊บลืมเลยอ่ะเป็นใครอ่ะ แต่ถ้าเอามาใช้งานแบบเยอะๆเลยอะแบบทั่วถึงแบบจะทำนู่นทำนี่ไปด้วยก็ iPhone เลยครับ แต่ถ้าเอามาเล่นเกมโดยเฉพาะสมมติมีเครื่องนึงอยู่แล้วมี iPhone อยู่แล้วก็ซื้อ LG มาเล่นอีกเครื่องนึงได้นะ แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องรวยอ่ะต้องมีเงินอ่ะ พี่รู้สึกรำคาญคำถามซ้ำๆใช่ครับ บางทีบางทีก็ไอ้นี่นะเว้ย ถามมาปุ๊บผมก็ตอบไปแล้วก็เหมือนรู้ว่าคำถามนี้ผมตอบได้ก็ต้องถามมาอีกอะผมงง มันเป็นงี้แหละผมไม่เข้าใจเหมือนกัน บางทีบางคนผมก็เข้าใจนะว่าแบบไอเนี้ยแบบเพิ่งมาแบบไม่รู้แล้วถามจริงๆมันจะมีสองประเภทอะ แบบไม่รู้ว่าไม่รู้อยากรู้จริงๆก็เลยถามเงี้ย แต่มีอีกคำถามหนึ่งมันมีอีกประเภทหนึ่งก็คือรู้แล้วอ่านผมอ่านใน stream ไปปุ๊บ ตอนแรกไม่มีใครถามเลยนะถามมาคนแรกคนแรกผมก็ตอบ แล้วพอผมถามไอ้คนแรกถามมาเสร็จปุ๊บผมตอบไอ้คนสองมาต่อเลย ถ้าคำถามเดิมอะ อืม เหมือนไม่มีอะไรทำไงก็เลยอยากถามไปงั้นแหละ มันจะมีประเภทแบบนั้นแหละกับประเภทไม่รู้จริงๆอ่ะ ประเภทไม่รู้จริงๆผมก็ไอ้นี่นะแต่ว่ามันมีบางคนแบบประเภทแบบชอบถามแบบรู้แบบนั่งนั่งอยู่ในทีมนี่แหละแล้วพอมีคนถามปุ๊บก็เลยถามตามเงี้ย ผมก็งงเหมือนกัน ใจเย็นก่อนไม่ได้ว่าพูดอันนี้เฉย อร่อยไหมพี่สุดๆอ่ะโคตรอร่อยอ่ะ ใครมาแล้วไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากกดด้วยนะครับทุกคน ไม่สบายหรอใช่ครับไม่สบายนะครับอาบน้ำยังอาบแล้วครับ วันนี้ผม stream 2 ชั่วโมงเดี๋ยวผมลงแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผม stream ได้2 ชั่วโมงเดี๋ยวผมลงแล้วนะครับ ดีครับสวัสดีครับใครเข้ามาใหม่ไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากกดด้วยนะครับทีเอ็มอาร์ตัวไมโวแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ดิ พี่จะมาตอนเย็นไม่น่ามาดูจากอาการแล้วดูจากสภาพแล้วไม่น่าไหวอะ ออกกำลังกายในร่มไม่ยังครับยังเลยครับออกกำลังกายในร่มไม่เคยทำนะ เฮ้ย มีตัว น่าจะหัวแตกอะไอตัวเนี้ย รอเปิดก่อน ตัวนั้นรอเปิดก่อน เนี่ย เดี๋ยวเราต้องรอมันเปิดก่อนด้วยเอาจริงๆเลยอะ พี่บูอยากรู้พี่ไอบอกว่าพี่เคยทำใช่เหรอ ไอมันไม่รู้หรอก ไอมันมั่ว ไอคูดอะตัวมั่วเลย ขอที่หนึ่ง เล่นแม็กธรรมดาครับพี่ได้เก็บแต้มไหมไม่ได้เก็บนะครับเล่น1-4นะครับ เมื่อไหร่ผมจะได้ดาวฟรีครับไม่รู้เหมือนกันครับ ตัวนี้มันดาวอยู่ไหนวะ มันดาวอยู่ไหนไม่มีช่างมันแล้วกัน รู้สึกว่าเสียงปืนดังไปใช่หรอ เดี๋ยวผมลดให้ผมลดให้ บอกได้นะอะไรมันดังอะไรไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวไม่เอาแบบมัวส่งนะ เล่นสี่ครับ เล่น4 นิ้วนะครับ ไหลโดนจอหล่อโดนใจจริงครับหล่อโดนใจเลยอะ ไอ้ธนวัฒน์ ไปแลกของดีกว่า พี่คุณมีแฟนยังครับเป็นไม่รู้เขียนว่ารักเพชรไม่รู้เหมือนกันครับ เอาตีลงไหนครับจะดูหน้าฮะ เล่นซีซีหน่อยเล่นไม่เอาซีซีอ่ะซีซีผมไม่ค่อยช่ำเลยดิเล่นไม่ค่อยสนุกเลยเล่นแรงใหญ่ผมสนุกกว่าอีกเล่น1-4เล่นยากไหมไม่นะครับแต่เล่นยากช่วงแรกๆที่ผมฝึกเลยอะตอนแรกผมก็เล่น2 นิ้วปุ๊บแล้วก็เล่นขยับมาเล่น3 นิ้วแล้วก็4 นิ้ว ไอ้ช่วงปรับไอ้ช่วง3 นิ้วก็เล่นยากเล่นยากหมดนั่นแหละแต่มันต้องฝึกต้องใช้เวลาไง พอเล่นได้แล้วก็เนี่ยก็ชิลอะ เล่นได้ผมก็ชิลเลยอะแค่นั้นแหละ
Hitless mission accepted.
สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ ใครเข้ามาไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากกดด้วยนะครับทุกคน เปิดตาล่าของมันหน่อยนี่ไงผมเพิ่งเจอตู้ไง ผมไปแล้วเนี่ยไปฆ่าคนแล้ว เดี๋ยวจะช่วยพี่ตอบนะแต่กลัวตอบผิดเพราะบางอย่างก็ลืม ชื่อเล่นชื่อจริงๆคือชื่อบูชื่อหรือชื่อดอยอันนี้ไม่รู้จริงๆเรียกไม่ถูกเรียกดอยก็ได้ครับอะไรก็ได้ครับขอดูหน้าพี่หน่อยนี่ไงหน้าพี่ไง อันนี้จะบอกว่าหน้ากูเป็นสตรีไหนเนี่ย ติด FC จาก TikTok ครับใช่หรอ เอาคำพี่ชี้มาพี่ชี้ที่พี่ชี้พูดมาพิมพ์ฮะ ทำไมผมจับโทรศัพท์แบบพี่แล้วรู้สึกปวดนิ้วแล้วแต่คนครับแล้วแต่คนจะจับครับ ถ้าเขาปาดมาทำไงแล้วแต่จังหวะครับ ทุกคนไปไหนกันหมดท้อมากครับซ้อมไม่อะไรเลย เช็ดหยอสูตรต่อสองห่อใส่ไข่ใช่เขาจ้องจะเล่นคุณ ทำมาจากตอกตอกครับใช่ไม่ไหวก็ลง stream ไปพักผ่อนครับ เดี๋ยวผม stream ครบ2 ชั่วโมงแล้วผมลงแล้ว น้ำมูกไหล บุรีแข่งเมื่อไหร่ครับไม่รู้เหมือนกันครับ เอ้า หายไปไหนอะเอ้า โหปีเดียอีกแล้วไอ้เหี้ย หืม นึกมาอีกตัวหนึ่ง วาร์ปด้วย